สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องปูนาฟ้าใสนะครับ มื้อนี้เฮาจะมาเบิ่งวิถีชีวิตของคนอีสานเฮานะครับ เกี่ยวข้าวแล้วแล้วไร่แล้วนากะ หาหอยหาปูกันตามวิถีชีวิตดั้งเดิมของหมู่เฮานะครับ อันนี้พาพากันหาหาหยังกันครับครับนี่ครับ
หอยจ้า
หาหอยจ้า
หา
หอยจูบหอยหอมนี่แหละจ้า
หา หอยจูบหอยหอมนะครับ
นี่ไงจ้า
เอาไปขายหรือเอาไปไปไปกินครับนี่
ขายนะ
ทั้งขายทั้งกินละจ้า
ทั้งขายทั้งทั้งกินเนาะ ครับ เดี๋ยวนี้หอยขายกิโลละจักบาทครับ
กิโลละหกสิบห้าสิบหกสิบนี่ละจ้า
หกสิบบาท
กิโลละห้าสิบถึงหกสิบบาทนะครับ
แมน
หอยจูบหอยขม
หอยขมเฮานี่ละจ้า
โอ้ มื้อนึงนี่ได้จักกิโลกันครับนี่
แล้วแต่แม่จ้า <laughs> มือก็สามโลสี่โลแล้วแต่แม่จ้า
แล้วแล้วแต่
ค่ะแล้วแต่มือหมาน
ได้หน่อยได้หลายกับบ่
มื้อนี้ก็สิประมาณสองโลสามโลได้เลยนะ
โอ้
ว่าไหนซ้ำอยู่
ครับบ่ถือว่าขาดทุนเนาะครับ
ค่ะ แหงมาเป็นโรคอันนี้ยังหาหยังก็บ่ได้
หางหายากเนาะ
แม่นแหงหายากไปหยังก็ไปบ่ได้
บัดนี้หมู่หมู่เฮาก็เลยหากินตามตามทงตามทาเฮานี่ โอ้ นี่นะครับเบิ่งกันเอานะครับพี่น้อง วิถีชีวิต ดั้งเดิมของหมู่เฮานะ นี่นะครับพี่น้องหลังนอกจากได้ได้หอยแล้วได้ได้หยังแน่แน่ครับพี่นี่
ก็มีหอย ก็มีกบน้อยครับ
โอ้นี่นี่มีมีได้กบน้อยตัวหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ ปีนี้มันแล้งกบมันโตบ่ใหญ่นะครับ
โอ
แต่ซุปีก็ได้โตใหญ่กว่านี้อยู่
้ ครับผมครับ
ครับ จั่งซี้ล่ะครับ วิถีชีวิต
นี่นะครับวิถีชีวิตคนอีสานเฮานะครับ หาจังสี่ซุมือเลยบ่บ่ครับพี่
บ่ครับ หา มีธุระเราก็ไปครับ
ครับ
มื้อใดเราว่างเราก็มา
ครับ
ได้ เวลา ช่วงเราพักผ่อนเราก็มาหากินนำทุ่งไร่ทุ่งนาไปครับ
ครับ
พอได้อยากได้กินได้หลายเราก็พอได้เสริมรายได้ไปขาย
ครับ เห็นนะครับอยู่อยู่อยู่ข้างทางนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เบิ่งคลิปนี้นะครับ นี่นะครับความอุดมสมบูรณ์ พื้น ดินอีสานเฮายังนะครับ นี่นะครับพอดีผมขี่รถผ่านมาก็เห็น คุณพี่เพิ่นสามคนนะครับพากันหากันกันเลย แวะลงถามชีวิตความเป็นอยู่ของเพิ่นนะครับ หากินหาอยากตามวิถีชีวิตเฮา นะครับบ่ได้ไปแข่งขันบ่ได้ไปทำงานโรงงานแข่งขันกับเวลานะครับ
คนละเฮียนคนละบ้านคนละหลัง
นะครับ
อันนั้นคนหลังเดียวกัน
อืม
พ่อแม่ หลังนึง
คิดฮอดตั้งแต่ผมเป็นเด็กน้อยนะครับก็ก็ก็ไปหาแบบนี้แหละครับไปหากับแม่กับเอื้อย
อยู่บ้านใดล่ะ
นี่นะครับเบิ่งกันเอานะครับพี่น้อง นี่นะครับเป็น จะว่าคลองน้ำก็ว่าได้นะครับอยู่ข้างทาง น้ำบกแล้วก็หาหอยหาปูได้กบได้เขียดกันนะครับ ครับคลิปนี้เฮาก็จะจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจช่องปูนาฟ้าใสนะครับ เฮาจะได้เฮ็ดคลิปเพื่อเกษตรกรชาวไร่ชาวนา เกษตรผสมผสานวิถีชีวิตคนอีสานเฮาต่อไปนะครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ